สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาทดสอบการทำงานของอินเวอร์เตอร์ไฮบริดครับตัวนี้ตัวเล็กๆขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ระบบ สิบสอง โวลต์นะครับให้เพื่อนสมาชิกที่สอบถามเข้ามาว่าอินเวอร์เตอร์ของเขานะครับทำไมเปิดแอร์ไม่ได้นะครับ อินเวอร์เตอร์ที่เขาใช้นะครับเป็น สี่จุดสอง ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์แต่เปิดแอร์ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ไม่ได้นะครับเปิดแล้วก็ตัดไปเลยเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้เปิดแอร์ขนาด เก้าพัน บี ที ยู fix speed ให้ดูครับเครื่องนี้ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ระบบ สิบสอง โวลต์แบตเตอรี่ที่ใช้ก็ต่ำกว่าเกณฑ์ด้วยนะครับเป็นแบตเตอรี่ขนาด สิบสองจุดแปด โวลต์ ยี่สิบห้า แอมป์ครับ แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต เปิดเครื่อง แบตก็ชาร์จยังไม่เต็มที่นะครับ ตอนนี้เปิดเครื่องเรียบร้อยดูที่หน้าจอ มีไฟออกมาเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะจ่ายให้แอร์มาดูการต่อใช้งานก่อนนะครับก็มีแบตเตอรี่นะครับจากแบตเตอรี่ก็สายมาเท่านี้นะครับก็ต่อเข้าเครื่องแล้วก็ เอ ซี out มาเข้าปลั๊กเส้นนี้นะครับปลั๊กเส้นนี้ก็ไปหาที่ ตัวแอร์เลยนะครับผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้หนึ่งตัว นี่นะครับตอนนี้มีไฟเข้าที่แอร์เรียบร้อยนะครับผมจะเปิดแอร์ แอร์เปิดแล้วนะครับคอมเพรสเซอร์ทำงาน มาดูที่หน้าเครื่องกันนะครับ พัดลมที่เครื่องทำงานแบตเตอรี่มีเท่าไหร่ไม่รู้ ตอนนี้ดึงกระแสจากแบตเตอรี่ที่ ห้าสิบเก้า แอมป์นะครับ แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ใช้โหลดที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นโค้ด ศูนย์สี่ แล้วนะครับ โหลดอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบห้า วัตต์นะครับเดี๋ยวผมขอไปตั้งค่าใหม่นะครับ เมนู ยี่สิบเก้า ตั้งต่ำตัด shutdown เมนูที่ ยี่สิบเก้า ไว้ที่ สิบเอ็ด โวลต์ครับแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ตัวนี้มีที่ ยี่สิบห้า แอมป์เท่านั้นครับ รวมๆแล้วก็เป็น สามร้อยยี่สิบ วัตต์เอาครับ ถ้าแบตเต็มจริงๆดึงไปใช้โหลดโหลดอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดร้อย กว่าก็จะได้อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ดึงโหลด หกพันแปดร้อยเก้าสิบ วัตต์ แบตเตอรี่มีที่ สามพันสองร้อย วัตต์ ถ้าเราใช้อยู่ สามพันสองร้อย วัตต์ เต็มๆนะครับ ก็จะจ่ายได้แค่ชั่วโมงเดียว แต่นี้เราดึงไฟเกินตัวนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ครึ่งชั่วโมง สายร้อนจริงๆนะครับ ดึงโหลดเยอะเกินไป เมื่อ แรงดันต่ำลงครับ การกินกระแสก็จะเพิ่มขึ้น เอาละครับ ก็ทดสอบให้ดูนะครับ ใครที่สอบถามเข้ามาว่าอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้แบบนี้ครับ เปิดแอร์ได้ไหมนะครับ ทดสอบให้ดูเรียบร้อยแล้ว เครื่องนี้ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์เท่านั้นครับ ตามนี้เลยนะครับ